Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAGOT ครับ ตอนนี้เราก็สึกแล้ว ก็เป็นเวลา3 เดือนเนาะเฮ้ยเดินไปได้ดี
เออ <laughs> 3 เดือนนะจ้างลำบาก
เป็นเวลา3 เดือนที่เราบวชกันนะครับ ก็ พี่ตั้มยังไม่สึกพี่บิวกับผมสึกแล้วนะครับ
Set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
1 hour later.
ครับ
ครับ
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับ รถไฟมาประมาณ ตอนนี้เรามาถึงแก่งคอยแล้ว ชุมชนแก่งคอยนะครับ รถไฟก่อนจะมาอีกทีก็ เที่ยงครึ่ง ซึ่งตอนนี้กี่โมงฮะ ตอนนี้เพิ่ง 10:41 ซึ่งแม่งรอนานมาก
เอา
เราก็เลยจะเปลี่ยนไปนั่งรถตู้กันดีกว่า โอเค เราไปนั่งรถตู้กันดีกว่า เดินทางไปหาที่รถตู้
With crimson.
Many months later.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ คือต้องขออภัยด้วยนะครับ ระหว่างทางอาจจะถ่ายมากไม่ได้ เพราะว่าเมารถนั่นเองนะฮะ และคือแบบ ไม่ได้นั่งนานอ่ะ แล้วพอเรามาถึงรถใช่ป่ะ สิ่งที่แบบเซอร์ไพรส์เลยเฮ้ย แม่งรถไม่ได้ขับมา3 เดือน แล้วก็ไม่ได้ล้างมา3 เดือนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมาชี้ให้ดูจุดแบบเสียหายของรถเลย อย่างแรกอ่ะ อันเนี้ย มันไม่ออกใช่ไหมพอเรายันปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยเสียเลย เสีย ฝุ่นเกาะแล้วข้างเนี้ย ข้างนี้ก็เหมือนกันพับไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไร ก่อนไปก็ใช้งานได้ปกติ แต่พอไอ้นี่ก็เสียเลย อันนี้ก็ด้วย แล้วก็ต่อไปก็ขาตั้งเว้ย พีคจัด ขาตั้งอ่ะ เนี่ย สนิมแดกอยู่ในนี้หักเลยอ่ะ เห็นปะ ซื้อใหม่อีกแล้วครับท่าน นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรมา3 เดือนนะครับ เราก็จะเอาลูกรักของเรานะครับ ที่เราไม่ได้ล้างมา3 เดือนที่เราจะไปล้างลูกรักกัน แล้ว คือแบบดูสภาพรถพี่บิวดิ <laughs> ไม่ได้ดูแลป้ายทะเบียนหลุดหมดอ่ะ
ป้ายทะเบียนก็ไม่มีไฟเลี้ยวด้านหนึ่งก็ไม่มี ดีไม่โดนพ่อเล่นก็บุญแล้ว
คือแบบพี่จอดรถไม่เฉยๆครับ ก็เนี่ยครับสภาพรถไม่ได้ล้าง คือแบบช่วงแรกๆเกือบสตาร์ทไม่ติดเลยก็นึกแบบเชี่ยรถเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย สตาร์ทอยู่พักหนึ่งอะกว่าจะติดอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปล้างรถกันเลยดีกว่า ไปอาบน้ำให้ลูกสักหน่อยหลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำมา3 เดือน
Set my heart on
75 years later.
ครับก็ตอนนี้เราก็ทำการล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เจอรถมา3 เดือนนะฮะแบบโคตรคิดถึงอ่ะ แล้วก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ ไม่หายไปไหนเนาะก็ยังกดซับเหมือนเดิมไม่มีลดก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ที่รอผมเนาะก็อย่างที่บอกก็คือผมไปบวชกันหมดเลย3 คนก็คือ3 คน แต่ว่าพี่อีกคนนึงยังไม่สึกนะครับ ก็บวชต่ออยู่ ก็ บวชไปทั้งหมด 3 เดือนเนาะก็ขอขอบคุณนะครับที่ไม่หายกันไปไหนเนาะก็ ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีไปเที่ยวบ้างอาจจะมีแต่งรถบ้างก็รอติดตามชมกันนะครับก็อาจจะไปรีวิวรถคันนู้นคันนี้บ้างนะครับก็อย่าเพิ่งหายกันไปไหนเนาะเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับก็ ขอกราบขอบคุณอย่างใจจริงนะฮะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องTAMAGOTด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go.